พี่จ๋าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่า มันจะมีหนังสือเลขศาสตร์นะครับทั้งหมด3เล่ม เล่มนี้สำคัญมาก มันจะรวมทั้งเลขศาสตร์ในการตั้งหลักในการตั้งชื่อ นามสกุล เบอร์โทร เลขที่บ้านหรือการเลือกทะเบียนรถก็แล้วแต่มันจะครอบคลุมไปทั้งหมดนะครับผม และที่สำคัญที่สุด ที่มันหายากมากในวงการ ตัวอย่างชื่อสำเร็จที่ตกหมายเลขมงคลและความหมายดีๆ ตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด2เล่มเลยนะครับเพราะว่ามันตั้งแต่เลขศาสตร์ตั้งแต่ ผลรวมได้9จนถึง60 63 65ซึ่งจะหายากมากนะเพราะแต่ก่อนโชคดังมากในการทำ เป็นอาจารย์เลขศาสตร์ ดังนั้นมันจะมีทั้งหมดดังนั้นตัวอย่างชื่อพวกนี้นะครับพี่มันไม่ได้ง่ายเลยนะ เยอะมากเยอะมาก เป็นอะไรที่หายากมาก เพราะฮ่าแต่ก่อนเคยเป็นอาจารย์ดังตั้งชื่อ ในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งด้วย อันเนี้ย รวมไว้ทุกศาสตร์และละเอียด โชคทำเบอร์โทรแล้วก็เล่นเบอร์โทรมาตั้งแต่10 กว่าปีก่อนจริงๆหนังสือเนี่ยโชคเคยให้โหลดฟรีนะ เข้าเว็บและให้โหลดฟรีเมื่อประมาณตอนที่โชคทำเว็บแรกๆประมาณ 14-15 ปีก่อน มันก็กลายเป็นต้นฉบับในการสอนเลขศาสตร์หรือเบอร์โทรมา ตั้งแต่ดึกดำดื่นเหมือนกันนะต้องบอกไว้ก่อน ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้เราจะมาสอน วิชาเลขศาสตร์ชื่อสกุลเบอร์โทรศัพท์เลขที่บ้านและศาสตร์ตัวเลขต่างๆอันนี้ต่างหากที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งแรกที่จะต้องเรียนรู้ ในเรื่องการตั้งชื่อความสำคัญของมันทั้งหมดนะครับ พี่จะต้องรู้ให้ได้ว่าความหมายมันคืออะไรบ้าง พยัญชนะแต่ละตัวจะมีค่าตัวเลขหรือค่าดวงดาว ฟังไว้ก่อนนะ ค่าตัวเลขพยัญชนะถ้าใครเคยเรียนดวงมาไม่ได้เป็นค่าเดียวกับทักษะ แต่เป็นค่าตัวเลขสำหรับวิชาเลขศาสตร์เฉพาะ แล้วบอกไว้ก่อนนะครับปรมาจารย์ทางเลขศาสตร์หรือผู้คิดค้นเลขศาสตร์จริงๆในเรื่องชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ในการรวมผลรวมหรือตัวเลขพวกนี้นะครับคือท่านอาจารย์ภูหลวงหรืออาจารย์ประยูรอุรุชาตะ อันนี้คือต้นฉบับ original เลยนะ ดังนั้นใครก็แล้วแต่นะจะอวดดีอวดเก่งในเรื่องเบอร์โทรหรืออะไรก็แล้วแต่ช่างแม่งมันแต่จงระลึกไว้นี่แหละคือ original ในการ คิดค้นวิชาเลขศาสตร์ของเมืองไทยเลยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยท่านอาจารย์ภูหลวงท่านคิดค้นขึ้นมาเมื่อปี 25แล้วก็ได้เผยแพร่ เกษมบรรณกิจได้อะไรมา ได้เอาลิขสิทธิ์ของท่านไปพิมพ์จำหน่าย นั่นก็เป็นที่สืบค้นกันมาตั้งแต่เริ่มต้นท่านเป็นคนแรกของเมืองไทยนะครับต้องบอกไว้ก่อน ชีตหลายๆอย่างโชคเตรียมมาให้เยอะ โชคเดินแจกเองก็ได้ง่ายกว่า เดี๋ยวหนังสือเดี๋ยวพี่ทำมาให้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ พี่ครับ เราเรียนกันง่ายๆนะ ไม่ต้องมานั่งอะไรกันมากพิธีรีตองไม่ต้องมานั่งคิดกันว่าวิชาการจ๋าแต่โชคจะสร้างทุกเทคนิคในการจำและความเข้าใจกับมันให้ได้ พูดง่ายๆนะครับสิ่งแรกที่พี่จะต้องได้ก่อนพี่จะต้องถอดค่าอะไรให้ได้ก่อน เนี่ย ค่าพยัญชนะตัวเนี้ย ว่ามีค่าตัวเลขดวงดาวแห่งวิชาเลขศาสตร์เท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่พี่จะต้องทำให้ได้ เห็นไหม ชีทที่แจกให้ ชีทที่แจกให้อันนี้นะครับในชีทจริงๆอ่ะในหนังสือมันมีละเอียดพวกนี้หมดเลยนะเพียงแต่โชคตัดมาเป็นตอนๆเพื่อนำเสนอให้พี่เข้าใจง่ายเพราะในหนังสือพี่ไปกลับเปิดอ่านมันก็เจอแต่อันเนี้ยแค่มาเป็นส่วนหนึ่งเห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับค่าตัวเลขที่ตรงกับค่าหมายเลข1ก็ได้แก่กอไก่ดอเด็กตอเต่าถอถุงเห็นไหมทั้งหมดเนี่ยค่าหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3 4จนถึงหมายเลข9ให้เวลา5นาทีท่องจำให้หมด เฮ้ยจริงๆ5นาทีท่องจำให้ได้1นาทีผ่านไป
ตัวเลขไม่ได้เลยนะ
จำได้จำได้จำได้ อ่านผ่านตาให้ได้ภายใน5นาทีท่องจำให้หมดครับผม อนุญาตครับ จะ5นาทีแล้วครับพี่จำได้ยัง ได้ไหมเอ่ย5นาทีผ่านไป ได้ ไหนพยัญชนะแต่ละตัวทุกคนจำได้ยัง ว่าแต่ละตัวมีค่าหมายเลขอะไร เอาเงียบกันงงกันตาแตกตาเหลือก พี่จ๋าหลักการน่ะมันง่ายมากถ้าเราเรียนด้วยความเข้าใจศาสตร์มันไม่ได้เป็นการจำเลยนะแต่มันจะเป็นความเข้าใจความเข้าใจมันมีแค่ตรงนี้ทริคมันอยู่แค่ตรงนี้ ท่านอาจารย์ภูหลวงนะครับเทียบพยัญชนะ แต่ละตัวมีค่าเท่ากับหมายเลขหรือดาวอะไร เทียบกับรูปทรงหรือรูปแบบของตัวเลขไทย ดูนะครับทุกคนดูในหน้าหนังสือมันก็มี ดูนะครับเลขหนึ่ง หางชี้ลงไหม ฟังไว้ก่อนนะท่านอาจารย์ภูหลวงนะครับท่านจะมองอะไรก่อนรู้ไหมปลายหางของตัวเลขแต่ละตัวมันเป็นยังไง จึงเทียบกับปลายหางเวลาเขียนจบของพยัญชนะ มันจบลงด้วยทิศทางใดจำไว้นะครับถ้าหางชี้ลงเลขหนึ่งเห็นไหมหนึ่งไทยหางชี้ลงไหมด้วยความที่เลขหนึ่งมีค่าพยัญชนะทุกตัวที่มีค่าเท่ากับเลขหนึ่ง ต้องปลายหางชี้ลง เห็นไหม เริ่มเก็ตไหม กอไก่หางชี้ลงไหมเอ่ยดอเด็กหางก็ชี้ลงทอทหารก็ชี้ลงถอถุงหางก็ชี้ลง พอสำเภาหางก็ชี้ลงลึลือก็หางชี้ลงเห็นไหม สระอุก็เขียนฟังไว้ก่อนนะเน้นนะครับ จุดจบของปลายเส้น อยู่ในทิศทางใด ดังนั้นครับพยัญชนะทุกตัวเห็นไหมจุดจบของปลายเส้นอยู่ในทิศทางหางชี้ลงเห็นไหมครับหางชี้ลงทุกตัวมีค่าเท่ากับอะไรเลย เลขหนึ่งที่หางชี้ลงไหม สระอุก็หางชี้ลงไหม
ครับ
สระอาก็หางชี้ลงไหม หรือใครทะลึ่งเขียนสระอาหางแล้วก็โค้งมาอย่างนี้ ก็มีนะไอ้พวกแปลกๆอะพวกถนัดซ้ายอะ สระอาสระอำแล้วก็ไม้เอกไม้เอกก็ติ๊กหรือใครทะลึ่งติ๊กไม้เอก ขีดข้างบน มันมีพวกแหกข้อเน้นนะครับจำแค่พยัญชนะไทยและสระไทยก็พอภาษาอังกฤษมันเป็นตายตัวแต่ภาษาอังกฤษนะครับตำราใหม่หลายๆคนออกมาแล้ว adapt ตัวเองขึ้นมา เรียงง่ายๆเลย A B C D E แล้วก็ตัด เถื่อนไปปะ แต่อันเนี้ยภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการหาของท่าน ต้องท่องเองนะเพราะท่านเอามาจากสถิติ ดังสถิติในการเก็บข้อมูลของคนมัน error ได้แต่ละคนในกลุ่มฐานข้อมูลแต่ละคนจริงไหมแต่ว่าถ้าหลักการพยัญชนะไทยแล้วก็สระไทยอ่ะอันเนี้ยชัดเจน ดังนั้นนะครับจำไว้เลยนะครับเวลาเห็นทุกอย่างนะจำไว้ก่อนนะหางชี้ลง แล้วตัวที่หางชี้ลงนะครับเป็นตัวรูปแบบง่ายๆ เป็นตัวรูปแบบง่ายๆก็แปลว่าสังเกตไหม curve มันก็จะโค้งๆเนี่ยครับเวลาเขียนเลขหนึ่งก็เหมือนคล้ายๆเลขหนึ่งไทยเห็นไหมครับมันก็จะเหมือนคล้ายๆก้นหอยหรือวงกลม นึกออกใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นตรงนี้นะครับมันจะใกล้เคียงกัน อันนี้ง่ายๆเพียงแต่ว่าพยัญชนะบางตัวที่มันตัวพิเศษเช่นดอเด็กหัวแตก ก็เป็นตอเต่าไหม ดังนั้นนะครับสำหรับเลข1นะครับโค้งมนง่ายๆแต่หางชี้ลง จึงมีค่าตัวเลขเท่ากับเลข1เริ่มเห็นแนวทางไหม เริ่มเห็นแนวทางต่อไป เลข2ล่ะ เลข2จะเขียนยังไงเลข2จะมองอะไรได้บ้างแสดงว่าปลายหางต้องอะไร เลข2เห็นไหมครับหางต้องชี้ขึ้น แสดงว่าเลข1กับเลข2ตรงข้ามกันนะครับผม ในหน้าหนังสือ ทุกคนถ้าไม่อะไรนะครับเขียนลงไปในนี้ก็ได้ เพราะหนังสือเป็นของพี่แล้ว แต่หาหน้าเอาเองแล้วกันว่าอยู่ตรงไหน เพราะมันหนาจัดสารบัญช่วงเลยไม่ได้ทำใส่ให้ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า ใส่ไปเลยว่าค่าตัวเลขกันมาจากไหนจริงๆถ้าใครยังใส่ไม่ได้ก็ใส่ไปตามนี้แทน เพราะในแผ่นนี้กับหน้าเมื่อกี้ มันแผ่นเดียวกันอยู่ เลข2หางชี้ขึ้นเราลองมาดูซิว่าหางชี้ขึ้นมีอะไรกันบ้าง เห็นไหมครับ ขอไข่ก็หางชี้ขึ้นชอช้างก็หางชี้ขึ้นงองูก็ยังเขียนหางขึ้นถึงจะเฉียงเฉียง บอใบไม้ก็หางชี้ขึ้น ปอปลาก็ชี้ขึ้นสระเอ สระแอฟังไว้ก่อนนะอย่าคิดว่าสระแอคือ A 2ตัวนะ มันคือคำคำเดียวกันจริงไหมครับแสดงว่ามีค่าเท่ากับ2เท่ากัน อย่าไปเขียนว่าสระเอเท่ากับ2สระแอต้องเท่ากับ4ไม่ใช่เพราะมีสระเอ2ตัวไม่ใช่นะครับสระเอสระแอมีค่าเท่ากับ2นะ สระอูก็เหมือนบอใบไม้ไหม หางก็ชี้ขึ้นไม้โทหางก็ตวัดขึ้น ดังนั้นนะครับพยัญชนะไทยตรงนี้พี่ต้องจำให้ได้เลข2หางต้องชี้ขึ้น ภาษาอังกฤษปล่อยไปก่อนเพราะไม่ค่อยได้ใช้หรอกแล้วอย่าตั้งภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับค่าตัวเลขเลือกไม่ได้ เวลาตั้งชื่อขึ้นมามันจะเลี่ยงไม่ได้ เลข3ล่ะ เลข3มีจุดสังเกตอะไรลองคิดสิ เลข3หยักกลาง เห็นไหมครับหัวแตกหรือว่าหยักกลาง นี่คือความเป็นเลข3เห็นไหม แสดงว่า เลข1นะครับกลมๆมนๆเลข2นะครับก็ประมาณหางชี้ขึ้นชัดเจนอยู่แล้วตรงๆแต่ถ้าเลข3เห็นไหมครับ ขอขวดคอคนเห็นไหม ขอไข่หัวแตกก็เป็นขอขวด คอควายหัวแตกก็กลายเป็น คอคน มอม้าหัวแตกก็กลายเป็นคอระฆัง ทอทหารหัวแตกก็เป็นทอนางบุญโทดอเด็กหัวแตกก็กลายเป็นตอเต่า ไอตัวนี้ไม่รู้จะบอกว่าอะไรหัวแตกมันแตกอยู่แล้วทอผู้เท่า แล้วก็ไม้จัตวาทำไมไม้จัตวาบวกแล้วมันแตกเพราะเราดูรอยหยักของมันตรงข้างกากบาทอะมุมฉากของมันอะเท่ากับรอยหยัก ดังนั้นนะครับ ค่าพยัญชนะตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับมีค่ารวมกันแล้วเท่ากับเลข3เลข3นะ คอร์สนี้ง่าย โชคสอนไปโชคจะกวนตีนไป
อ่าฮะ
พี่สาว เลข1ทิกมันคืออะไร
จริงมันคือ
ถูกต้อง อะไรอะไรหนึ่งไทยหนึ่งไทย
หางชี้ลง
อ่างชิโลงมีตัวอะไรบ้าง
มีตัวกอไก่
เอา อุ้ยเก่งมาก <laughs> พี่ชายเลข2ล่ะ
เลขสองหางชี้ขึ้นครับ
มีตัวอะไรบ้าง
ชอช้าง
ชอช้าง
ครับ
เลข3
เลขสาม
อยาก
อยาก
พูดง่ายๆหัวแตกเมื่อไหร่ปุ๊บนะ
ครับ
มีหัวแตกต้องแตกบนด้วยนะแตกล่างไม่ได้ด้วยนะ เห็นไหมครับทุกตัวแตกบนไหม แสดงว่าบางครั้งเวลาคำนวณไปมากๆในอนาคตนะเราจะสับสนกับค่าตัวเลขในใจเราที่กูจำถูกไหมวะ ดังนั้นจำให้ได้ว่า3ทุกตัวนี้นะครับค่าที่มีค่ากับเลข3นะ หัวต้องแตกบนเท่านั้น เห็นไหมครับอะไรก็แต่มันตัวแปลกๆอะ ตัวแปลกๆนี่คือแตกบนเท่ากับเลข3ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วต่อไปเลข4ล่ะ เลข4ยากหน่อย
หันขึ้นอ่ะเหมือนรอเรือรอเรือ
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
มันมีแบบนี้ ต้องมีโค้งอ่ะ
อ่ะ จบขวาหมายความว่าปลายทิศทางของการจบมันจะไปทางด้านขวา แสดงว่าถ้าเลข6ก็ต้องจบทางด้านซ้าย
อืม
เลข5ก็ต้องมีวงกลมเพิ่มหรือหัวเพิ่ม แต่ตอนนี้นะครับเอาเลข4ก่อนแสดงว่าปลายเส้นของพยัญชนะทุกตัวที่เขียนจบแล้วสะบัดหรือชี้ไปทางด้านขวามือ เลข4ปลายเส้นเห็นไหมครับมันจะไปด้านขวามือไหม
ครับใช่
แสดงว่าอักษรทุกตัวที่จะจบเห็นไหม ฟังไว้ก่อนทำไมคอควายมาจากไหนฟังตะแคงคอควายสิเหมือนเลข4เป๊ะเลยไหม
อ๋อ ใช่
แพทเทิร์นของมันคือเลข4คอควายเป็นตัวไม่ได้ตัวพิเศษนะลองจับคอควายตะแคงสิ มันก็คือเลข4เลยไหม แสดงว่าคอควายเป็นเลข4แสดงว่าคอควายได้สิทธิพิเศษคือรูปแบบของมันคือเลข4ถึงมันจะหางชี้ลงก็เป็น1ไม่ได้ นึกภาพออกไหม ดังนั้นคอควายอ่ะเป็นเลข4โดยอัตโนมัติ ด้วยความที่ว่ารูปแบบมันเขียนคือเลข4อยู่แล้ว เพราะถ้าไม่เชื่อพี่ลองจับคอควายตะแคงพี่เห็นเลยว่ามันเหมือนเลข4เป๊ะเลย เห็นไหมทอธงเขียนเส้นจบก็ไปมาด้านจบด้านขวามือรอเรือก็ไปมาด้านขวามือยอหญิงให้มองเลยรู้ไหมอะไรแล้วแต่ที่มีไม้หันอากาศ
เป็นเลขสี่หมดเลย
จะเป็นเลข4หมดเลยนะไม้หันอากาศก็ต้องจบมาด้านขวามือเห็นไหมครับ เห็นไหมบอใบไม้ยัดไส้ ไม้หันอากาศเห็นไหมเราพูดง่ายๆยอหญิงหรือบอใบไม้ยัดไส้นะครับให้มองไม้หันอากาศคือเลข4แสดงว่าตัวไม้หันอากาศก็ต้องอะไรด้วยเท่ากับเลข4ด้วย ดังนั้นสระอะก็เท่ากับเลข4สระโอหรือรอเรือตัวใหญ่ไกลๆอ่ะแต่หัวมันคนละด้าน เห็นไหมครับปลายมันก็อะไร จบปลายที่มันจบด้านขวา ใช่ไหมเอ่ย ปลายที่มันจบด้านขวาทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นที่ไม่จบด้านขวาตัวเดียวคือคอควายแต่ถ้าตะแคงคอควายปุ๊บมันคือเลข4ชัดเจนที่สุดเลย สระโอสระอะแล้วก็สระอิ หางสระอิมันก็ คงไม่มีใครทะลึ่งนะเขียนสระอิอย่างเงี้ย นึกภาพไหม มันก็ต้องสระอิก็ต้องจบด้านขวาแสดงว่าเลข4เน้นจบปลายจุดจบนะครับของการลากเส้นของจุดจบนะทิศทางไปด้านขวา โชคเลยใช้คำง่ายๆจบขวา ใครไม่เข้าใจตรงไหนต้องถามโชคนะ วิธีจำอย่างนี้ง่ายที่สุดแล้วนะ นี่คือแก่นของการมองตัวเลขของเลขศาสตร์เรียกว่าถอดค่าตัวเลขออกมาเลยนะครับ เลข5เห็นอะไรไหม
หัว
แสดงว่ามันต้องมีอะไร มีหัวเพิ่มแสดงว่าพยัญชนะทุกตัวที่มันเป็นรูปแบบคงที่ของมันนะครับเติมหัวเพิ่มเข้าไปปุ๊บเป็นเลขมีค่าเท่ากับ5เลยนะ มีอะไรบ้างมาดูกันจอจานเติมหัวปุ๊บกลายเป็นฉิ่งทันทีเลย เห็นไหมครับ ยอหญิงเติมหัวในขึ้นมาปุ๊บเป็นชอกระเชยขึ้นมาทันทีเลย ยอหญิงเติมหัวหลังขึ้นมาปุ๊บเป็นนอนเนนขึ้นมาทันทีเลย บอใบไม้เติมหัวข้างล่างปุ๊บเป็นนอนหนูเลย บอใบไม้เติมหัวข้างหน้าปุ๊บกลายเป็นมอม้าเลย ทอทหารเติมหัวปุ๊บกลายเป็นหอหีบออ่างเติมหัวปุ๊บหอนกฮูกรอเลอะเติมหัวไปหนึ่งหัวปุ๊บก็กลายเป็นดอชดา พอพานเติมหัวก็กลายเป็นรอจุฬา สระอิเติมหัว ก็กลายเป็นสระอึ แสดงว่ามีวงกลมๆเพิ่มมาหนึ่งวงในตัวอักษรหรือสระ มีค่าเท่ากับเลข5เพราะนิยามของเลข5คือมีหัวเพิ่มหรือมีโชคไม่อยากใช้คำว่ามีสองหัว นึกออกใช่ไหมครับมีหัวเพิ่ม แสดงว่ารูปแบบชนะพื้นฐานเดิมก็เหมือนพวกเลข1เลข2ก็คือกอไก่ขอไข่บอใบไม้เห็นไหมครับแต่เวลาเอาหัวเพิ่มไปเท่านั้นแหละค่ามันเป็นอะไรเลย มันก็จะเป็นตัวพิเศษขึ้นมาทันทีที่มัน2หัวเห็นไหม แสดงว่าอะไรที่มี2หัว มีค่าเท่ากับ5พยัญชนะตัวใดสระตัวใดที่มี2หัวเว้นสระอึตัวเดียวนะที่สระอิและเติมหัวจึงมีแค่หัวเดียว มันพูดง่ายๆเขียนวงกลมเพิ่มในตัวของมันปกติมีค่าเท่ากับเลข5นี่คือวิธีการจำ เลข6ล่ะ ใช่ เลข4จบขวาเลข6ต้องจบซ้ายปลายเส้นของเลข6จะสะบัดไปทางด้านซ้ายมือ แสดงว่าเลข6จบซ้ายนะครับการจบซ้ายมีไม่กี่ตัวนะดูสิ จลจวลอแล้วก็ไม้ม้วน เห็นไหมครับจอจานอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เส้นจบของเขาไปทางด้านเลข6เห็นไหมจบด้านซ้ายมือวอแหวนลอลิงออ่างไอ้ไม้ม้วนหมุนจะม้วนเถอะแต่มันก็เขียนไปทางด้านจบซ้าย เห็นไหมครับเวลาเราแยกอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจกับมันง่ายขึ้นเห็นไหม และที่สำคัญเราไม่ต้องท่อง นึกถึงรูปแบบให้ได้ว่ามันมาด้วยรูปแบบพิเศษข้อใด ดังนั้นนะครับหลักการเนี้ยมันแค่5 นาทีพี่ก็อะไรถ้าพี่รู้กับมันพี่ก็จะจำได้เกือบหมดแล้วนะ อันนี้สำคัญกว่า เลข7ล่ะ นิยามเลข7จะให้นิยามว่าอะไรเอ่ย ลองดูเลข7จะให้นิยามว่าอะไรบ้าง เลข7ดู มีหางเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ที่มีหางหรือมีขีดเพิ่มจะมีค่าเท่ากับเลข7นิยามของเลข7มันจะมีหางเพิ่ม พี่ลองดูนะครับ ขอขวดเติมหางขึ้นไปก็